สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast อย่าตกใจอย่าแปลกใจนะครับว่าผมกลายเป็นอะไรวันนี้ฮาโลวีนครับแล้วก็ต้องมาที่ Forestias นี่แหละ เพราะว่าทุกปีผมมาปีที่แล้วก็มานี่เจอกับคุณเดีย เป็นไกด์ที่จะพาว่าเอ๊ะ Forestias ปีนี้จัดคึกคักยิ่งกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ แล้วคนมาดูเห็นมีทั้งพ่อแม่เด็กๆเนี่ยมากันเต็มนะครับ แต่ที่สำหรับผมเนี่ยผมเพิ่งบอกคุณเดียว่า ผมมาตอนสองสามปีก่อนเนี่ยยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ครับ
นี่ครับ นี่ตึกนี่ขึ้นมาแล้วคุณเดียบอกว่านี่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ใช่
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เตรียมย้ายเข้ามาได้ภายใน
ใช่ครับ ต้นปีหน้าครับ
ต้นปีหน้าเลยแต่ใครจะคิดนะครับว่าโครงการ
ใช่ครับ
Forestias เนี่ยมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนทุกวัยดูสิครับนี่
อือฮึ
มาปีนี้ฮาโลวีนเป็นอีกปีหนึ่งที่มีความคึกคักตื่นเต้น และเป็นปีที่ใกล้ความจริง หมายถึงว่าปีที่คนเตรียมที่จะย้ายเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ปีนี้ฮาโลวีนมีอะไรพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาครับ
เอ่อ อันแรกคือผู้ที่ลงทะเบียนอยากจะมาเที่ยวร่วมงานสนุกสนานเฉลิมฉลองกับเรา
อ่าฮะ อืม
อ่า ปีนี้เนี่ยเราจัด ห้า วัน
ห้าวัน
นะครับ ตอนนี้มีคนลงทะเบียนเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าคนแล้วครับ
โอ้โหเริ่มวันไหนครับ
เริ่มวันนี้ครับ
วันนี้คือ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ
อ่าวันนี้เนี่ยที่มายืนคุยกันเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ยี่สิบเจ็ดตุลาห้าวันเต็มเลยนะครับ ก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เสาร์อาทิตย์ ใช่ครับ
โอ้โหสองหมื่นกว่าคนเลยเหรอ
ก็ลงทะเบียนไว้ตอนนี้ปิดลงทะเบียนแล้วครับ
เต็มแล้วยัง เต็มแล้วยัง ปิดแล้ว
ใช่ครับ
สองหมื่นกว่านี่หารห้าวันหรือว่าชิคเกลี่ยกันยังไง
ก็เฉลี่ยเท่ากันครับ พอๆกันครับ
อ๋อแล้วแล้วแบ่งไป
ก็วันหนึ่งก็คือประมาณ สี่ สี่พันกว่าคน
ต้องต้องตกลงกันวันไหนใช่ไหมเพราะมาชนกันว่าจะยุ่ง
อ่า ตอนที่เราเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ย เขาจะเลือกได้ครับ
ครับ
ว่าสมมติว่าลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เต็มแล้วก็ไปดูว่าวันที่ยี่สิบแปด
เขาบอกวันมา อ๋อโอเค
ถ้า ยี่สิบแปดเต็มก็ไปดูวันที่ ยี่สิบเก้าครับ
ครับอืมฉะนั้นก็วันหนึ่งหลายพันเลยสินะ
ครับ ใช่ครับ
อืมครับรับไหว
ก็ไหวครับ เราพื้นที่กว้างขวางครับ แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยจะรับได้มากกว่านี้ด้วย เพราะว่าพอพื้นที่ลอนที่หนึ่งเปิด
อืม
ลอนลอนที่สองเปิด
อืม ครับ
อ่า พื้นที่ในบริเวณอย่างของเรา อ่า ปีหน้าเนี่ย Town Center ก็จะเสร็จละ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูว่าคริสต์มาสสามารถที่จะมาเที่ยวกันได้เพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
ฮะ อ่าแล้วแล้วคริสต์มาสปีนี้ล่ะ
ปีนี้นะครับ
เฮ้ยเร็วงั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
Town Center นี่เสร็จทันเหรอ
อ่า
โอ้โห
ตอนนี้กำลังเร่งอยู่ครับ
โอ้โหนี่มันปลายตุลาพฤศจิกาธันวาสองเดือน
ครับ ครับ
เร่งให้ทันนะเพราะจะได้สนุกมาก
ครับ ใช่ครับ
คริสต์มาสก็ต่อปีใหม่เลยสิ
ใช่ครับ
โอ้โหครับครับอ่าปีนี้ความแปลกและความใหม่คือมีคนมาสมัครเยอะขึ้นเยอะ
ครับ มากขึ้น
แล้วกิจกรรมนะครับ
ใช่ กิจกรรมวันนี้หลักๆเนี่ยเกม
อืม
เราคิดว่าเกมปีนี้
อืม
สนุกกว่าปีที่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่าฮะ
แล้วก็แต่ว่าจุดเริ่มต้นของเราปีนี้ปกติเนี่ย paint หน้าเนี่ยไป paint กันอยู่ข้างหลัง ตอนนี้เราให้
ใช่
paint มาถึง paint เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กๆต่อคิว paint กันแล้ว จะได้
ใช่เลยใช่เลย
ธีมอารมณ์ของการที่จะเข้าไปฮาโลวีนทุกคนพร้อมครับ
ได้อารมณ์เลยนะครับนี่ผมเห็นตั้งแต่เด็กเด็กเนี่ยเด็กมากเลยไปจนทั้งถึงคุณ
ครับ ใช่ครับ
คุณย่าคุณปู่คุณคุณพ่อคุณแม่มาหมดเลยนะคราวนี้อืม
ใช่ก็เป็นตามคอนเซปต์เลยครับว่าของเราเนี่ยความสุขของ Forestias อย่างหนึ่งก็คือการที่เรากับผู้ใหญ่ทุก generation สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้
ครับ ครับ ครับ
มีกิจกรรมร่วมกัน
อืม
มีคุณภาพของมี quality time ด้วยกัน แล้วก็มาสนุกด้วยกันครับ
ใช่ครับ ถ้าบอกสองหมื่นกว่าคนเนี่ยก็แปลว่าคนจอง กลุ่มต่างๆของเรา
ครับ
ช่วงต่างๆของเราก็ค่อนข้างจะคึกคักเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ใน สองหมื่น เนี่ยมีมีเพชรด้วยนะครับ มีสัตว์เลี้ยงด้วย เรานับเรานับสัตว์เลี้ยงเป็นเป็นคนที่ลงทะเบียนครับใช่ครับ
ไม่ใช่ อ๋อเรียกเป็น อ๋อ นี่คือปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยเห็นนะครับว่าโครงการอะไรเนี่ยที่มีทุกอย่างครบถ้วนเดี๋ยววันนี้ไปดูเฮโลวีนของปีนี้ครับสองศูนย์สองสามครับเชิญครับเอาเลยมาตรงลงทะเบียนก่อนเลยนะครับนี่จุดแรกของการที่จะเข้ามาในงานนี่เห็นมีแผนที่แผนผังว่าไปแล้วที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
เรียก
เด็กๆก็จะเห็นครับว่าเกมอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอยากไปเล่นตรงไหนไปตรงนั้นก่อนได้
อืม อ่าฮะ ใช่เลยนี่เราจะเดินปั๊บนี่รู้เลยว่าจุดไหนอะไรเป็นยังไง
ครับ ครับใช่ครับ
และนี่ครับนี่ป๊อปคอร์นฟรี
ใช่ครับ
ป๊อปคอร์นข้างนี้คือไอติม
อืม
เห็นบอกป๊อปคอร์นอร่อยมากเหรอ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวเอามาจากไหน
ต้องลองชิมดูครับ
เอามาจากไหนยังไง
เป็นทีมงานของเราทำสูตรขึ้นมาเองครับ
ทำเองโอ้โห
ครับ
ฉะนั้นเด็กนี่ก็จะได้ไอติมฟรี
ใช่ครับ
ได้ป๊อปคอร์นฟรีก่อนจะเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
นี่นะครับนี่แหละแอบแอบดูนะครับนี่นี่ <laughs> ก็ มาด้วยกันเรียกว่ามารู้จักกันที่นี่
ครับ จริงเราก็จะมีเนี่ยครับ
อืม
อ่า
ไม้กวาด เออ
อะไรล่ะ นี่
อะ
ให้แจกเด็กๆด้วย
อ่า
นะครับ ซึ่งก็เด็กๆก็จะใส่ขนมใส่ของ เพราะเดี๋ยวมีแจกขนมนะครับ
อ่าได้ใส่ด้วย อ่า
ก็เอาไว้เดินเล่นเป็น Halloween mood ครับ
อ่า ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
ใช่
pumpkin pumpkin
อ่า
นี่คืออ่า รู้จักไหม pumpkin เนี่ยรู้จักไหมนี่นี่เอาไว้ใส่อะไรครับ ไว้ใส่อะไรครับ
คนไทยขนม
เหรอ
คนไทยเหรอ
คนไทยเหรอนี่มีคนไทยหรือเปล่าคนไทยป่ะ
<laughs> คนไทยครับ
คนไทยอ่าฮะ
หนูว่าคนไทยหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ คนที่ไหนอ่ะ
แล้วทำไมพูดไทยได้ล่ะ แล้วหนูว่าหนูคนไทยป่ะ หนูคนไทยป่ะ คนไทยป่ะ ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ นี่ครับพอเข้ามาปั๊บก็มีของแจกมีของกินมีแผนที่ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะพามา จุดแรกเลยเนี่ยที่บอกปีนี้วาดรูปก่อนเลยนะ
ครับ เพ้นหน้าครับ
เออ อ่าหา paint ก่อน paint หน้าก่อน
เดี๋ยวเราไปดูกันไหมครับ
อ่า
เด็กๆนั่ง paint กัน
paint หน้าเลยอ่ามาดูกันนี่ครับมีให้เลือกแบบเลย
อ่า
นี่ครับ เด็กๆชอบอันไหนที่สุดครับส่วนใหญ่
แมวค่ะ
แมว
แมว
อ่าเด็กจะชอบแมวมากที่สุดนะครับคนหนึ่งจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับเด็ก
มัน
ห้านาทีก็เสร็จนะอ่าฮะ แล้วเวลาเอาออกล่ะต้องกลับ ต้องมาทำที่นี่กลับบ้านทำเองได้
ล้างที่บ้าน
เราจะไม่ได้ นี่ก็เริ่มต้นตรงนี้
ครับ
มันก็ได้บรรยากาศได้อารมณ์เลยนะ
อ่ามีซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็ก็ paint เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยววันพอคนมาเนี่ยคิวเดี๋ยวจะคิวยาวก็พยายามจะให้
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีทีมงานพร้อมที่สุด
ใช่ อ่าฮะให้ดูนี่เข้ามาจะบรรยากาศ
อ่าครับ อ่าวันนี้เข้ามาเป็น mood แบบ
น่ากลัวเลยนะครับฮาโลวีน
ฮาโลวีนครับ
ต้องมีบรรยากาศผีๆหน่อยบรรยากาศมืดๆหน่อยนะครับนี่ อืม แล้วก็จะมีดนตรี background
ใช่ครับ
ที่ให้รู้สึกน่ากลัว เด็กตื่นเต้น
นี่อันนี้ paint แมวแล้ว
นี่ paint แมว paint แมวเออ นี่เลยครับ อ่า แล้วก็ Happy Time
อันนี้ถ่ายรูป
ครับได้เลยครับนี่คุณเดียกับผมมีด้วยนะรูปนี้รูปนี้ต้องเก็บเอาไว้เลยครับเพราะว่าตลอดชีวิตยังไม่เคยถ่ายรูปฮาโลวีนแบบนี้เลยครับ
ครับ <laughs>
นี่คือความสนุกสนานของงานฮาโลวีนที่ฟอเรสเตียนี่ครับยังมีต่อนะครับคุณเดียพาผมไปดูต่อครับนี่ครับเรามาที่ประตูใหญ่
ครับผม
The Awakening of Carnival of Magic Forestias นี่นะครับต้องเรียกว่าเป็นเทศกาลแห่งความมหัศจรรย์เลยนะครับอืมครับ
ใช่ครับ
ประตูนี้ตั้งใจทำให้ อลังการมากๆเลย
ใช่ครับ
อืมครับ
ก็มันเหมือนเป็นเปิดเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่ง
ใช่เลย
นะครับก็จริงๆผมว่าสิ่งหนึ่งที่เวลาเรามาทีไรเราจะเห็นเด็กๆเยอะมากๆเลย แล้วเด็กๆก็แต่งตัวกันจัดเต็มมาก
ใช
แบบว่าผมว่ามันเป็นความสุขของคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกมาแล้วก็
่ ถูกต้องเลย
ได้รู้สึกว่าเราได้แต่งตัวลูกลูกก็รู้สึก enjoy กับบรรยากาศต่างๆ โดยเฉพาะฮาโลวีนเนี่ยทุกคนชอบมากๆครับ
ถูกต้องเลย ใช่เลยครับฮาโลวีนอยากจะเพราะสนุกกว่าปีใหม่ด้วยนะเพราะมันแต่งตัว
ใช่ ใช่ครับ
เพราะมันมีแต่งหน้า paint หน้าอาหาร แล้วก็ครอบครัวมาอยู่ด้วยกันได้อืมโดยเฉพาะในช่วง
ใช่ครับ
ใกล้กับคริสต์มาสปีใหม่มีเริ่มต้นด้วยฮาโลวีนก่อนนะฮะอืม
ครับ ใช่ ฮาโลวีนจริงๆก็เป็นไฮไลท์หนึ่งของเราเลย เพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองว่าสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยจัดฮาโลวีนกัน
อืม อ๋อ
งั้นพอเราเริ่มเป็นคนแรกที่จัดเนี่ยกลายเป็นว่าฮาโลวีนเป็นเป็นเหมือนที่คุณสุชัยบอกครับ
ใช่ ใช่ ครับ
เป็นเทศกาลที่จริงๆแล้วคนอยากร่วม แล้วคน
อยากร่วมเด็กก็
รู้สึกว่ามันสนุกเวลาที่ได้มีบรรยากาศ
ถูกต้อง
เพราะมันมี element เยอะเกี่ยวข้องไม่ว่าจะฟักทอง
ใช่ ใช่ฟักทองมีผีใช่
ผีต่างๆครับ แล้วก็บรรยากาศสีโดยเฉพาะสีเนี่ยสีส้มสีดำเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่น
สีสันสีสัน ใช่เลยใช่เลยแล้วนี่ทำให้
ครับ
ครอบครัวมาอยู่ด้วยกันและคนแต่ละ generation เนี่ยก็สามารถจะสื่อสารด้วยกันได้เพราะว่าคำว่าฮาโลวีนเนี่ยคือเราสร้างภาพให้น่ากลัวแต่เป็นความน่ากลัวที่สนุก
ใช่
ความน่ากลัวที่อยู่ด้วยกันที่จะทำให้ทุกอย่าง
น่ากลัวแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักนะครับแล้วเราเดินก็ไปดูครับ
ครับ โอเคครับ
อ๋อนี่บรรยากาศนี่เหมือนอยู่ในเทศกาลจริงๆเลยครับ อันนี้อันหลัก
อันนี้เราเรียก Carnival Square ครับ
Carnival Square
อ่าเป็นจุดถ่ายรูป
จัตุรัส จัตุรัสของเทศกาลจุดนี้มานั่งถ่ายรูปกันได้ตลอดเลยนะครับ สีสันรูปแบบนี่มีทีมงานออกแบบพวกนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
ก็เป็นทีมที่จัดโดยเป็นเป็นบริษัทลูกของ เอ็ม คิว ดี ซี ของเรา
อ๋อ
ก็ ตั้งขึ้นมาเพื่อ Specialist ในการจัดอีเวนต์เลยครับ
อืมอีเวนต์ทุกอย่าง
ใช่ครับ
อืม
อีเวนต์ทุกอย่างของเราเนี่ยทางบริษัทนี้ชื่อ
มืออาชีพมาก
Bright จะเป็นคนที่ดูแลทั้งหมดให้เราครับ
อ๋อ ครับมืออาชีพมากเลยครับนี่เหมือนกับยกเอางานวัดมายกเอางาน
ครับ ครับ
ต่างๆมาอยู่ที่เดียวกันหมด
แล้วพอเราจัดเนี่ย prop ต่างๆ เราก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะปีนี้จัดทีก็สามารถเอามาใช้ใหม่ได้เพิ่มเติมขึ้นไปครับ
ใช่แล้วก็สำรวจดูว่าเด็กๆชอบอะไรเราก็จะได้มาปรับปรุงตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างป๊อปคอร์นกับไอศครีมเนี่ยครับ นั่นคือทำไมต้องแจกป๊อปคอร์นไอศครีม
อันนี้เดี๋ยว มา
ไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบป๊อปคอร์นกับไอศครีม
<laughs> ใช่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 
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมแรกครับ
นี่ เกมแรก
ให้เด็กๆเดินเข้าไปโดยที่ไม่ไปโดนเส้นนั้น อ่า ถ้าเกิดเดินได้สำเร็จก็รับรางวัล
อ่าอย่าให้อย่าไปปลุกมาแมงมุมนะ
ครับ อย่าไปโดนแมงมุม
หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงนะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้คุณสุวิชัยเล่นไปแล้วคราวที่แล้ว
โบลิ่ง อ่าเราโบลิ่งใช่ใช่ใช่โบลิ่ง
แล้วเด็กๆชอบมากก็กลับมากลับมา
เลยชอบมาก ใช่อันนี้สนุกอันเล่น
ใช่ครับ
เล่นง่ายและสนุกอ่าลองดูนะหนูเคยเล่นโบลิ่งไหมไม่เคยอ่าลองดูลองดู
ครับ อ๋อ
นี่ทำงี้หนูทำงี้ทำงี้อ่าอย่างนี้
กลิ้งไปครับ
อ่าเห็นไหมโอ้รางวัลเยอะมากเลยเนี่ยน่าจะมีเก็บข้อมูลจนกระทั่งว่าเรารู้ความต้องการของเด็กของงานผู้ใหญ่มากแต่ว่ามาเที่ยวงานนี้อย่าลืมว่าสนใจโครงการต้องมาที่นี่ถามรายละเอียดโครงการอัปเดตล่าสุดเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดี
อ้า ว ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดี
ครับที่นี่คือในงานนี้ทุกคนกำลังคึกคักอยู่แต่ว่าใครสนใจโครงการต้องมาที่นี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะได้รับบรรยากาศแบบนี้ในทุกๆวันที่โครงการ Forestier นะครับ ก็เป็นเคาน์เตอร์ที่สามารถมาสอบถามข้อมูลโครงการทุกโครงการได้ทั้งหมดเลย
อืม
เรายินดีที่จะตอบคำถามแล้วก็ให้คำปรึกษาทั้งหมด
ครับอืมครับมีคนมาถามเยอะยัง
เรื่อยๆเลยครับ มีค่อนข้างคึกคักมากเลยครับ
ครับ ครับครับนี่ครับผู้ผู้จัดการโครงการเนี่ยอยู่ที่นี่นะแต่ตกลงตอนนี้ความสนใจมากที่สุดคือโครงการไหนยังไง
พอๆกันครับ
เหรอ
พอๆกัน เพราะว่าอย่าง
อืม
เบื้องต้นก็คือว่าเราเนี่ยทำการวิจัยว่า
อืม
กลุ่มลูกค้าที่มีอยู่ในตลาดที่เรามองว่าเป็นตลาดที่เหมาะสมเนี่ย
อืม
แบ่งออกมาชัดเจนค่อนข้างชัดเจนตามแต่ละ Product ฉะนั้นพอเราเปิดโครงการจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละท่านที่เป็นลูกค้าเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยก็ให้ความสนใจ
อืม
Product ที่ตรงตาม Research ที่เราทำไว้ครับ
ใช่ ใช่ใช่ยิ่งพอมีงานอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้พ่อแม่ที่คิดเนี่ยคิดออกละ
ใช่ ใช่
ว่าจะมานี่มีลูกด้วยมีพ่อแม่ด้วย
ครับ
จะให้มาอยู่อะไรตรงไหนยังไงครับอืม
ใช่เขาก็จะจินตนาการว่าถ้ามาอยู่ที่ Forestier แล้วเนี่ย บรรยากาศแบบนี้จะได้เจอกันทุกปี
อืม ใช่
ทุกเทศกาลเราจะมีบรรยากาศแบบนี้คราวนี้ไม่ต้องขับรถมาแล้ว แค่เดินลงมาจากที่อยู่อาศัยเดินมาจากห้องพัก
ใช่ ใช่
ก็มีความสุขได้ร่วมกันได้ครับ
ใช่ครับฉะนั้นมางานนี้อย่าลืมแวะมาที่นี่
ครับ
ขอรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการทุกโครงการมาที่เดียวเท่านั้นเองเลยครับฉะนั้นก็มาสนุกด้วยได้ข้อมูลด้วยและก็ไปตัดสินใจได้ด้วยครับครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับมาถึงจุดข้างหลังของงานแล้วฉะนั้นปีนี้สำหรับคุณเดียเนี่ยความพิเศษและดึงคนมาเยอะเนี่ย แต่ไอเดียอะไรเพิ่มขึ้นอีกอย่าง <laughs> ว่าเราจะต้องปรับอะไรทำอะไร จากนี้ไปพอคนเริ่มเข้ามาอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะมีบ่อยขึ้น
ครับ
แล้วก็อาจจะมีหลายอย่างที่เป็นเรื่องถาวรเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
คือวันนี้มันเหมือนกับว่าเราใช้ Forestias เป็นจุดเริ่มต้นในการบอกว่า
อืม
เมื่อมี festival ต่างๆ
อืม
เมื่อมีเทศกาลต่างๆ ที่คนอยากมาเฉลิมฉลองและมีความสุขร่วมกัน อยากให้คิดถึง
ครับ
Forestias ก่อน จากเราเห็นความ ใช้คำว่าขออนุญาตใช้เป็นว่าความนิยม
ความนิยมชมชอบ
ของคนที่อยากจะมาใช้มีประสบการณ์สนุกสนานเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
แล้วก็ทุกคนก็คิดถึง Forestias แล้วเมื่อมันขยายไปถึงเทศกาลต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อเราเปิด ตัว Habitat ของเราอย่างเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยนั่นก็จะเป็นที่ว่า
ใช่ครับ
ความสุขแบบนี้ความสุขสนานแบบนี้จะไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ที่นี่ละจะกระจายไปทั้งส่วนของ
อืม ถูกต้อง
Habitat เลยทั้งหมด
ทั้งหมดเลยในในบริเวณใน
ใช่ครับ
ชุมชนฟอเรสต์ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็คือเราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเรามีข้อมูลของเด็กๆมากเลย
ใช
เด็กๆชอบทานอะไรผู้สูงอายุต้องการอะไรอะไรเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยพอเราจัดพอเรามาจัดงานจริงๆแล้วถึงเห็นว่า
่ ใช่ ใช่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 
อย่างถ้าเกิดเราเห็นภาพเนี่ยคือ ความสุขของครอบครัวเนี่ยคือการที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อืม ถูกต้อง
ลูกๆหลานๆมาเที่ยวด้วยกัน
อ่า
อ่าอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่านี่คือคอนเซ็ปต์ของ Forestias เลยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมเห็นชัดเจนเลย เห็นชัดเจนเลยครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าลูกหลานเนี่ย
ครับ
มาแล้วความสุขก็คือว่าใช้ quality time ด้วยกัน
ใช่ครับ
นะใช้เวลาที่มีคุณภาพอยู่ร่วมกันซึ่งชีวิตในสังคมยุคใหม่นี่หาโอกาสนี้ยาก
ใช่ ใช่
ที่จะบอกว่าไปเที่ยวด้วยกันนั่งสบายๆไม่ต้องกลัวรถติดมากมายเนี่ยนะเนี่ยถ้ามาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวรถติดแล้วนี่ก็เป็นกิจกรรมต่างๆนานา
ครับ ใช่ครับ เราก็เป็นตัวกลางที่ทำให้เราสามารถที่จะ
อืม
create กิจกรรม
ครับ
และให้กิจกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถร่วมร่วมกันด้วยมีความสุขร่วมกันพูดถึงในเรื่อง
ต้อง ถูกต้อง
topic แบบนี้ด้วยกันและนั่นคือ
ถูกต้อง
quality time ที่เราอยากให้มันกลับมา
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยนี่ผมยังไม่เห็นชิงช้าสวรรค์นะอีกหน่อยคงมีนะชิงช้าสวรรค์เนี่ย
อ่ามีมีในงานวันสงกรานต์ครับสงกรานต์มีชิงช้าสวรรค์ใช่ครับ
มีเหรอ ชิงช้าสวรรค์เหรอเออเยี่ยมเลยนี่คิดรอบคอบคิดครบทุกด้านแน่นอนคุณเดียฐานะดูแลโครงการนี้ในต้นเป็นยังไงครับพอใจกับความคืบหน้าทั้งหมดของโครงการยังไง
ครับ ครับ พอใจมากครับแล้วก็ต้องบอกว่า
อืม
สิ่งที่เราตั้งใจไว้ สิ่งที่เรามองไว้ว่าเราอยากจะสร้างให้มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
พอการก่อสร้างความเติบโตของต้นไม้มันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มมองเห็นว่าเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
แล้วมันไม่เกินความเป็นไปได้
มันเป็นไปได้จริงๆใช่ครับ
เป็นไปได้จริงๆใช่ไหมเดิมที่ผมเชื่อว่าคุณเดียก็
ครับ
เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมเอ๊ะมันจะไปถึงฝั่งไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ที่เราคุยกันมาเรื่อยๆเราก็มีเป้าหมายแล้วเราก็ลุ้นไปด้วยว่าเออต้นไม้มันจะโตจริงไหม
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
ต้นไม้ความพื้นที่สีเขียวที่เราอยากจะทำให้คนสามารถมาสัมผัสได้มันจะเป็นอย่างนั้นไหมแต่วันนี้ผมมั่นใจแล้วแล้วพูดว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับ
ใช่ ใช่ ใช่เลยครับเนี่ยจะทำไมทำไมคิดให้เรียกว่ายิ่งใกล้
ใช่ครับ
perfection ใกล้กับความสมบูรณ์แบบเท่าไหร่มากเท่าไหร่ผมเชื่อคนทำงาน
ครับ
อย่างคุณเดียแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะผลงานไม่ใช่แค่เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์เป็นโครงการที่สร้าง
ใช่
happiness ความสุขให้กับคนทุกคนได้จริงๆครับ
จริงแล้วเค พี ไอ ของเราก็คือรอยยิ้ม
รอยยิ้ม
ฉะนั้นเนี่ยเราเดินเข้ามาเราเห็นเด็กๆยิ้มแย้มเราเห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขคุณปู่คุณย่ามีความสุข
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือสิ่งที่เติมเต็ม เค พี ไอ ของเราแล้วครับ
ถูกต้องวัดกันด้วยรอยยิ้ม
ครับ ครับ
ตรงนี้แหละครับที่มันวัดไม่ได้ด้วยตัวเลขธรรมดา
ครับ
มันอยู่ที่ความรู้สึกในความรู้สึกว่าความสุขอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างนี้ครับขอบคุณมากนะครับคุณเดียครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.